เชื่อมต่อและใช้งาน F สิบเอ็ด วิธีการเชื่อมต่อนะคะ ให้นำหูฟังออกจากตัวเคสทั้งสองข้างเลยนะคะ เปิดบลูทูธค่ะ ตัวนี้นะคะจะขึ้นเป็น TWS นะคะ หรือว่าในบางรุ่นเนี่ยจะขึ้นเป็น F หนึ่ง หนึ่ง นะคะ หรือ F สิบเอ็ด ค่ะ ถ้าขึ้นชื่อแล้วสามารถกดเชื่อมต่อได้เลยนะคะ ที่ใช้ทัชสกรีนนะคะที่ตัวหูฟัง ต้องการหยุดหรือเล่นวิดีโอนะคะ ให้แตะหนึ่งครั้งซ้ายหรือขวาก็ได้นะคะ ถ้าต้องการให้เล่นวิดีโอต่อแตะหนึ่งครั้งนะคะ ข้างไหนก็ได้ค่ะ วิธีการเพิ่มเสียงนะคะ หรือว่าลดเสียง เพิ่มเสียงจะใช้เป็นทางด้านขวานะคะ แตะสามครั้งค่ะ วิธีการลดเสียงนะคะ จะใช้เป็นทางด้านซ้ายค่ะ แตะสามครั้งค่ะ ต้องการเลื่อนวิดีโอไปด้านหน้านะคะ หรือเปลี่ยนเป็นวิดีโอถัดไปให้ใช้ทางด้านขวานะคะ แตะสองครั้งค่ะ ถ้าต้องการเล่นวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ ให้แตะทางด้านซ้ายสองครั้งค่ะ เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถเก็บเข้าไปในตัวเคสได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เมื่อเก็บเข้าไปแล้วนะคะ เคสก็จะชาร์จหูฟังโดยอัตโนมัตินะคะ ก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ ครั้งถัดไปที่เราต้องการใช้งานนะคะ เราแค่นำตัวหูฟังออกจากกล่องเคสแบบนี้นะคะ เราก็รอการเชื่อมต่ออัตโนมัติค่ะ